สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Nackseeyou เหมือนเดิม ผมจะยังอยู่ในธีมของที่ชื่อว่า ซี ยู Yeager ผมจะใส่ชุดแบบว่าหน่วยสำรวจออกตามล่าพวกไททันทั้งหลายนะผม วันนี้เนี่ยผมได้รับมอบหมายก็คือผมเนี่ยได้ เอ ดับเบิลยู ทางด้านของผีเสื้อมาใหม่นะผมไม่จริงๆไม่ใหม่หรอกเก่าแล้ว skin เนี่ยไม่เคยกลับมาขายเลยมีคนดูบอกให้ไปลองเล่นหน่อยพี่ ซึ่ง skin เนี่ยมันบวก stat อย่างนี้ มันบวกทางด้านของอัตรายิงสอง reload หนึ่ง แล้วก็เพิ่ม magazine หนึ่ง ผมมองว่าอัตรายิงไม่มีผลกับ เอ ดับเบิลยู นะครับผมส่วนความเร็วการ reload เนี่ยไม่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะปืนไหนก็ตาม ส่วน magazine เพิ่มมาก็ดีอยู่นะผมนี่หน้าตาของ เอ ดับเบิลยู ทางด้านของผีเสื้อนะผมเอาละได้เวลาออกสำรวจแล้วก็ตามล่าไททันกันแล้ววันนี้ ก่อนจะรับชมคลิปกันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมที่สำคัญขอฝากเพจซื้อขาย ไอ ดี ช่องทาง Facebook Fanpage ของ ซี ยู เอาไว้ด้วย สามารถเข้าไปเลือกซื้อ ไอ ดี จับจองกันได้ผม ผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube นะผมสามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับไปไปดูเกมกันดีกว่า สวัสดีทุกคนในตอนเช้าด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ ซี ยู Yeager เหมือนเดิม ผมจะมาลองทดสอบแบบอาวุธใหม่นะผู้ชมไม่ใหม่หรอกครับ เป็นอาวุธที่แบบว่าผมอยากทดสอบเฉยๆนั่นก็คือ เอ ดับเบิลยู ที่เป็น skin ของผีเสื้อซึ่งมีน้องๆเนี่ยก็บอกเข้ามากันเยอะว่าพี่ลองเล่นมาหนุนหน่อยได้ไหมว่า skin นี้เนี่ยมันมานานแล้วครับไม่เคยเอากลับมาขายเลย มันเหมือนน่าจะแรงอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันแรงหรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูครับในวันนี้นะผมทุกคนคิดว่ามันจะแรงปะ เอ ดับเบิลยู ลายผีเสื้อเนี่ยหรือว่ามันจะแรงแค่ไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้ แต่ว่าโอ้โหวงฟ้าไม่มีเหรียญสักเหรียญเลยเหรอวะถามจริงเดี๋ยวลองถามทุเรียนนี่ อ๋อทุเรียนทุเรียนอ่ามีเหรียญไหมมีเหรียญเยอะปะ รอบนี้มันเป็นตู้สีม่วงที่เดี๋ยวต้องตามหา เอ ดับเบิลยู วาย นะผมลองซื้อ เอ ดับเบิลยู วาย ได้เลยที่ตู้เลยถ้ามันมีขายตอนนี้เนี่ยภารกิจอ่าสังหารผู้เล่นสิบคนในระยะห้าสิบเมตรยังไม่เริ่มขึ้นสักคนเลยนะครับผมแต่ว่าเหรียญไม่มีสักเหรียญเลยว่ะน่าจะอยู่กับเพื่อนหมดนะครับคิดว่านะ เอาละครับตอนนี้เราออกจากวงฟ้าไปแล้วผู้ชมวงฟ้ามันไม่มีเหรียญให้ผมเลยอ่ะผมต้องลองแบบออกมาลุ้น เอ ดับเบิลยู ที่ตรงตู้นี่ดูดิมีป้าคานนี้ไม่มีฮะข้างซ้ายมีไหมขวาไม่มีซ้ายก็ไม่มีอีกเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าโอ้ยนี่ไงเหรียญโอ้เหรียญเหรียญเหรียญตอนนี้มีตังค์ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะผมเราสามารถซื้อหน้าของ เอ ดับเบิลยู ได้ถ้ามันขายนะแต่ว่าภารกิจไม่คืบหน้าเลยทุกคนคือภารกิจมันให้มอบหมายไว้สิบนาทีต้องสังหารสิบคนทั่วแมปในระยะห้าสิบเมตรซึ่งไม่มีใครยิงกันเลยผมคนยังเหลือสี่สิบเอ็ดคนเหมือนเดิมอุ้ยแต่เหมือนเขาน่าจะแบบว่ากำลังโหลด airdrop อยู่นะผู้ชมเอาละผมจะลองแบบวิ่งไปดูแล้วกัน โอ้ไม่ทันรับฟรีโอเคได้ตังค์เพิ่มเอาแต่โอ้ airdrop อยู่ใต้สะพานเอาอ่ะทันเปล่าวะ เมื่อกี้มีโดรนบินผ่านด้วยนะครับ แล้วศัตรูแบบปล่อยโดรนแบบผ่านหน้าเราไปด้วย มาดิ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่เอง ผมบอกเลย skill นี้เนี่ยถ้าเราไม่ยิงเขาไม่ได้ยิงเราต่อเนี่ยเขาก็จะ down อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม จะชุบเองก็ไม่ให้ชุบหรอก skill นี้เนี่ยสามารถแบบว่าเคาน์เตอร์หรือว่าสามารถกำจัดง่ายมากศัตรู down แล้วก็แค่หลบครับหรือว่าศัตรูโลกอย่างเงี้ยหลบมันจบมันก็ยิงเราไม่ได้แล้วนะครับผม skill แม่งกำเกินเอาละเคยรีวิวให้ดูไปละเฮ้ยแต่ว่าเราไม่มีทางด้านของเคลื่อนที่เครื่องเคลื่อนที่สามมิติเลยครับในรอบนี้อาจจะเคลื่อนที่ลำบากนิดนึงนะตอนนี้เครื่องเคลื่อนที่สามมิติเราก็ยังไม่มีแต่เหมือนจะมีการชุบกันข้างหลังเอ้า โอ้เราไม่มีแต่ทุเรียนมีเครื่องเคลื่อนที่สามมิติ แล้วเนี่ยต้องได้แบบว่าเป็นนักประจนแบบปีนเขาไปก่อนแล้วนะผมก็เรียกว่าอ่าใช้แรงงานกล้ามขาไปก่อนอื้อฮึบฮึบชึบฮึบชึบเฮ้ยเหนื่อยกว่าจะขึ้นได้นี่เหนื่อยก็ดูอ่ะขึ้นมาอีกจะทันไหมเราจะทันสังหารตัวพวกเยเกอร์ไม่ใช่เยเกอร์ดิสังหารศัตรูที่มันชุบเพื่อนกันไหมไหนเอ่ย เฮ้ยอุ้ย ผมมี skill ได้เจาะไอ้วอ เอ้ยเรียบร้อยล่วง เองมีหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เองมีไหม
Double kill.
เองมีเครื่องเคลื่อนที่สามมิติไหมไม่มีว่ะเฮ้ยสงสัยต้องเบิกจากนี่ครับผมเบิกจากทุเรียนทุเรียนเราขอเครื่องเคลื่อนที่สามมิติได้ไหมอ่ะเราหาไม่ได้เลยอุ้ยขอบคุณครับ thank you เมื่อไหร่จะพูดได้เนี่ยถามจริงอืมอันนี้เหมือนจะมีทางด้านของอุ้ยกี่เมตรละโอ้ศัตรูตอนนี้ฆ่าไปสิบคนแล้วผู้ชมอีกนิดเดียวนะครับแต่ว่ามันมีการโหลด airdrop อยู่บนหัวเราเลยนี่มีคนอยู่บนหัวทุเรียนวิ่งขึ้นไปเร็ว มีคนอยู่บนหัวเอามาโหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัวไหนวะ อ๋อข้างบนนี่เลยนี่ว่าท่านผู้ชม ตัวนี้ บึ้มบึ้มอืมอืม อื
Triple kill.
มตายไปใต้เจ้าศัตรู อ่า ทุเรียนตัวนี้มันมีนี่เข็มชุบลงมาเอาสิเข็มชุบอยู่ตัวนี้เข็มชุบอยู่ตัวนี้มาเอามาเอาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมาอันนี้ก่อนขึ้นมาเอาเข็มชุบก่อน อุ้ยเนี่ย เอ ดับเบิลยู หนึ่งกระบอกท่านผู้ชมผีเสื้อได้มาแล้วครับผม อ่ายาอุ้ยกระสุน เอ ดับเบิลยู ร้อยสี่สิบกล่องนะครับผมร้อยสี่สิบนัดผู้ผิดอ่าตอนนี้คนยังฆ่าไปแค่สี่คนเองอะเวลาเหลือแค่สองนาทีครึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าภารกิจตู้ม่วงเนี่ยจะโดนเปิดหรือเปล่าเพราะว่าคนทั่ว map เขาไม่ยิงกันเลยนะฮะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่เอาแล้วกันอืมผมคิดว่าเราน่าต้องแบบไปลงเมืองที่ไปเมืองหาดดีกว่าลงไปเมืองหาดเพื่อลองไปซุ่มโจมตีอุ้ยแต่นี่ไงตู้ม่วง drop มาละเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมบินไปที่ตู้ม่วงเลยแล้วกันท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวางแท่นโดดสามมิติชั่วคราวแล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องเตรียมตัวออกเดินทางได้สามสองนะ แต่เมื่อกี้ข้างๆซ้ายมือข้างบนตัวเนี้ยมันมีตู้ลอยลงมาพอดีนะผมแล้วเราก็แบบบินลงมาแล้ว ไม่เป็นไร เฮ้ย ว้ายมันจะเข้าเราไอ้เขาเรียกว่าไอ้ไอ้อะไรวะ skill ใจว่าอืมไอ้พวกไททันวิปริตนี่มันตึงจริงๆเลย ยิงหัวมันซะ
Quadra kill.
เฮ้ยได้ยินเสียงพอดีเมื่อกี้ไม่งั้นเราน่าจะล่วงไปแล้วครับอุ้ย มันเอาเครื่องขึ้นที่สามมิติมาให้ผมด้วยนะครับคุณดูแปดแก๊สแก๊สแปดกระป๋องทิ้งอะไรดีอะทิ้งยาธรรมดาเจ็ดนัดโอเคไม่ใช่เจ็ดนัดเจ็ดกระป๋อง ตอนนี้คนยังโอ้ห้าทับ ห้าทับสิบหนึ่งนาทีครึ่งโอ้แต่ก็ปืนนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่ยิงศัตรูไปไหมอะใช่ปะผมรู้สึกว่ามันเบาๆเนาะทุกคนคิดเหมือนกันไหมผมว่าน่าจะเบากว่าหน้าของ เอ ดับเบิลยู skin เสือเพราะว่าตัวนั้นมันบวก damage สองแต่ตัวเนี้ยมันบวกลั่นนะผมแต่ stack จำไม่ได้เหมือนกันต้องไปดูที่หน้าล็อบบี้ใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหจ่อๆเลย อุ้ย ให้คนเข้ามา บังให้ทุเรียนก่อนโอเค เราบังทัน ไอ้ไททันไอ้ไททัน อุ้ย อุ้ย โอ้ศัตรูเจาะยับเลยเหมือนจะวิ่งไปชุบเพื่อนมันด้วยนะครับผมเมื่อกี้ยิงหัวเต็มๆเลยอะเสียดาย เอาละเรามีเจาะไอ้บอล แล้วก็มีเจาะเหมือนกันแล้วก็มีเจาะเหมือนกันแล้วก็มีเจาะเหมือนกัน อุ้ย เฮ้ยมันบั๊กเปล่าวะทำไมมันยิงแล้วมันไม่เจาะท่านผู้ชม
Dominating.
อุ้ยเออร้อยสามสิบอืมร้อยหกสิบ อู้ไม่โดนหัวนะครับทำไปก่อน โอเคโอเคซ่อมก่อนก่อน
Unstoppable.
เอาละเครื่องเคลื่อนที่สามมิติต้องเข้าแล้วครับงานนี้ ตัวอยู่ไหม อ๋อยังอยู่ยังอยู่อยู่หลังไอ้บอ เอลวิวชาร์จ อุ้ย เบาจริงอ่ะตัวละร้อยห้าสิบเองอ่ะโอ้
Rampage.
ไม่แบบเหมือน เอ ดับเบิลยู skin สีเหลืองเลยนะครับผมดอกละร้อยเก้าสิบที่เราเคยยิงเนาะหรือว่าจะเป็นเพราะ เอ ดับเบิลยู วาย ทุกคนเกี่ยวปะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม วาย อุ้ยตัวนี้มีแก๊สเพิ่มแก๊สก่อนทุเรียนอย่าลืมเก็บกระสุนด้วยนะไม่ใช่เก็บกระสุนเก็บพนักของปืนชาลิง ซียูไม่ใช่ซียูทุเรียนเก็บเครื่องเคลื่อนที่สามมิติหรือยังอย่าลืมเก็บด้วยนะ เว้ยยิงใครอ่ะมีคนอยู่บนบ้านเหรอ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ยิงใคร โอ้ฝั่งนู้นมีคนฝั่งนู้นมีนะของไอ้นี่ เนี่ย อ้าวอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิไอ้ม้า ไอ้ม้าล่วงนะท่านผู้ชมเอาละผมจะวิ่งไปตามกันเผื่อมันมีเข็มชุบ เฮ้ย
Killing spree.
เฮ้ย หัวแตกอือหือ ไอ้ ดับเบิลยู บีเสือ
Spree.
ไม่เขาแค่มาสองคน ตัวนี้เขาไม่รู้เขายิงใครนะครับ ไม่เอาเก็บเสียงได้ไหมไม่อยากใช้เก็บเสียงเลยเฮ้ย อ๋อเพื่อนดาวข้างบนนู้นนะครับผมไม่ใช่ตรงนี้แต่เหมือนบนบ้านจะมีคนนะผมได้ยินเสียงแบบ ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ตอนแรกอะ ตัวไหนเอ่ย เอาเก็บเสียงใส่ทำไมเนี่ยมันไม่อยากใส่เก็บเสียงแล้วอะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันนะของอ่ะพายัตธดาโอ้ย ไอ้มันมาวางกับระเบิดไว้ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนซื้อตาลาทหารตอนนี้เราใส่ชิปกันหัวไปแล้วนะครับเอาละขึ้นไปที่หลังคาเหมือนเดิม เอ่อศัตรูเหมือนจะอยู่ในเมืองหาดท่านผู้ชม ข้างนอกบอกมีปะวะ ตอนนี้เครื่องเคลื่อนที่สามมิติเรายังสามารถใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะครับอะ ไอ้วอใครเนี่ย โว้ ไททันแอบแอบซุ่มโจมตีข้างบนไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเรียบร้อย โอ้แล้วมันจากมันคานลงได้อ่ะ เสียดายท่านผู้ชม เฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนั้น อุ้ย ยกเดียวล่วงหนึ่ง
Killing spree.
ล่วงสองครับ ผมว่าจะเข้าแบบใช้เครื่องเคลื่อนที่สามมิติเข้ามาสังหารศัตรูแล้วกันผมจะปิดแค่ทางซ้ายมือกับขวามือเอาละในเวลายิง เฮ้ย อ่า
ไปตรงนั้น
ไม่แน่ใจว่าศัตรูจะชุบตัวเองได้ไหม อู้ตายไม่โดนเลย มันมีหน้าของศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะใต้เท้าเรา ใต้เท้าเรามีหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวตาล่าสังหารด้วยอุ้ย มาไททันตัดป่ามันคือไททันตัดป่า มันเป็นหัวหมามันคือไททันตัดป่านะครับ อ่าได้หนึ่งคิวแล้ว ตัวอยู่ในบ้านอยู่ตรงไหนวะ ผมต้องลองแบบ
พบศัตรูแล้ว
อุ้ย อุ้ยมันไม่ตาย เฮ้ย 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 เบาจัด อันนั้นตัวที่มันยิงที่เรายิงตอนแรกไปไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ อ่าทุเรียนใส่ไปแล้วครับผม ใส่ทุเรียนสวยงามอุ้ยอุ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนตอนนี้วงเริ่มแรงมากแล้วนะครับต้องเข้าวงก่อนแล้วตอนนี้กระสุนปืนสลิงเราก็แบบว่าเหลือน้อยจัดไม่ใช่ปืนสลิงเว้ยแค่แค่ที่สามมิติโอ้โห ตอนนี้ศัตรูเหลือทั้งหมดอ่าสิบคนนะผมถ้าไม่รวมทีมเราเอ้า ทีมกูตายตอนไหนหนึ่งคนวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับต้องตั้งใจละ เราติดเล่นกันไปศพใครเนี่ยอ๋อศพทุเรียนยิงไว้ ผมน่าจะต้องเข้าไปช่วยทุเรียนก่อนทุเรียนโดนหนักเลยมั้งตอนเนี้ย บ้านเราต้องขึ้นหลังคาบ้านเขียวก่อนนะครับผมคิดว่านะ ขึ้นได้ไหม เอออยู่ได้อยู่ได้วงอยู่ได้ ไททันจะเข้าวงสังหาร อ๋อในเมืองนี้เพิ่งตาย โอ้เจ็บจี๊ดนะครับวงแบบอู้เฮืออื้อเฮือเลยอะ ตอนนี้เหมือนศัตรูจะอยู่บ้านตรงข้ามเราซ้ายมือผมจะลองปล่อยทางด้านของเครื่องสำรวจเอ้เครื่องสำรวจพกพา <laughs> มีหมดเลยนะช่องกูเลยนะอ่ะเอาละเหมือนไททันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือสองตัวนะครับไม่แน่ว่าเป็นประเภทไหน ประเภทเกาะหรือเปล่าไททันเกาะทะลุไอ้วะ อุ้ย อู้ใครยิงเข้ามาเอ่ยน่าจะมีไททันปลาหินอยู่นะครับผมฝาขวามือนี่อยู่ตรงหลังก้อนหินเดี๋ยวก็ดูเห็นปะ มันวางกองไฟอยู่อ่ะนั่นแหละ เอาละครับผมว่างานหยาบแล้วตอนเนี้ย เอาไงดีวะ เฮ้ย เอาลงไปหนึ่ง เอาละสั่งหาไปได้หนึ่งตัว ตอนนี้ศัตรูเหมือนจะเหลือสามตัวนะครับผม ไม่แน่ใจว่าตัวฝั่งนู้นไกลๆนู้นตายหรือยังแต่ว่าอุ้ย อ๋อไอ้วอขวา แล้วทุเรียนดันเข้าไปอย่างใกล้เลยอ่ะอุ้ยต้องยิงก่อนเอ้าเมาส์หาย เอาละว่ะตอนนี้สถานการณ์เริ่มแบบวุ่นวายแล้วครับ ดูดูหลังต้นไม้ ตัดไปก่อนตัดเอาไปก่อนหนึ่งตัว
Killing spree.
เหลือข้างหน้าก่อนทุเรียนตัวสุดท้ายเอาละซียูเยเกอร์ได้เวลาเฉิดฉายบึ้ม บึ้ม บึ้ม เอ้ย ก็จากที่เราทดลองดูนะครับผมทางด้านของเอ วี ผีเสื้อมันก็ ไม่แรงเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์กันได้ผมอยากดูคลิปสไตล์ไหนแนวไหนลองคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะไว้เจอกัน